ผม คัน นี่ครับเป็นต้นไม้ที่โค้งนะครับผมโค้ง พอดีกับ หลังพลายอ๊อดนะครับผมดูดิ บนดิขึ้นไปบน นี่เก็บโซ่เองได้นะเห็นไหมเร็ว ถอยลูกถอย นี่สวัสดีจ้าแป้นสวัสดีจ้าคนสวย สวัสดีจ้ายัง สวัสดีจ้า FC ด้วยลูกสวัสดีค่ะ สบายดีไหมลูกสบายดีไหม สบายดีนะ โอ้โหนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมตอนนี้เราอยู่หลังช้างนะครับผมก็ไม่ได้เจอผมมานานมากนะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับผมเนื่องจากโทรศัพท์ ขัดข้องนะครับไม่ค่อยดีนะครับผมตอนนี้ก็ดีแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่หลังช้างนะครับอย่างหลังพลายอ๊อดนะครับตอนนี้พาพลายอ๊อดมาดื่มน้ำแล้วก็อาบน้ำนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาอ๊อดมา อาบน้ำแล้วครับผมเดี๋ยวก็ไปหาแม่แป้นด้วยแม่แป้นสวยๆของเราด้วยนะครับผมไม่หายคิดถึงกันนะครับผม อ่ะอ๊อดดื่มน้ำอยู่นะครับดูสุดหล่อหน่อยนะเอาดื่มน้ำเสร็จแล้วนะครับผมอ๊อดไป ไม่มีลูกไม่มีไป อาบน้ำหน่อยนะอ๊อดนะไป เร็ว โหน้ำตื้นมากนะครับผม ก็เสบียงมาด้วยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวพาอาบน้ำอากาศก็ อุ่นอบอุ่นนะครับผมอากาศ อบอุ่นมากนะครับ นี่นะครับพลายอ๊อดนะครับตอนนี้ก็ นี่ฮะหุ่นห้าก็ พอดีพอดีนะครับไม่ได้อ้วนไม่ได้ผอมมากเท่าไหร่นะครับผม ก็หุ่นเท่านี้นะครับ พึงพอใจมากนะครับผม ก็กลัวเขาจะตกมันนะครับไม่ใช่อะไรครับ ตกมันแล้วไม่จำควานนะครับผมโอ้โหนะ อากาศร้อนๆนะครับอาบน้ำเองนะครับผม ดูดิครับ นี่ฮะ นอนลงไปออสนอนลงอ่ะลูก นอนลงอ่ะเร็ว ดื่มน้ำอยู่ดื่มน้ำด้วยนะครับนี่ วันนี้อากาศดีนะครับ อากาศร้อนๆมากดูแดดออกอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้ออสนอนดีกว่าออสนอนลงมาลูกนอนลง เร็ว แช่น้ำหน่อยเร็ว อ่ะนอนลงดิ ออสนอนลงลูกนอนลงอ่ะนอนลง นอนลงเนอะ เออนอนลงดิเร็ว อากาศร้อนนะเร็วๆหน่อย โอ้ดูครับ ยังห่วงกินนะครับ <laughs> นี่ฮะ ลงนะลงลงดิลง เร็ว ลงดิ โอ้โหนะครับดูครับ นอนลงไปเร็ว ดูว่าห่วงกินอยู่ แล้วจะกินอะไรนักหนาวะเด้นอนลงไปเร็ว นอนลงอีกข้างหนึ่งลูกไป นอนลงไปลูกนอนลง ออสนอนลงไปนอนลง นอนลงไป นอนลง เอออีกข้างหนึ่ง เออนั่นแหละ ดู <laughs> ห่วงกินอยู่นะครับทุกคน FC ทุกท่านนะครับ นี่ดูนะ โอ้โหนะโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ คือ สองข้างเรียบร้อย นี่ฮะอาบน้ำเสร็จแล้วครับอ่ะออดไปนะเฮ้มา เร็วเฮ้ มาเร็วมาถอย ถอย นี่นะครับ มาออสมาเร็วโชว์สุดหล่อหน่อยเร็วมา นี่นะครับผม นี่นะหิวอยู่ครับสุดหล่อหิว นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะพา FC ไปหาแม่แป้นนะครับผมแล้วก็ให้ไอออสกับแม่แป้นเรากินหญ้าด้วยกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับเดินทางกันไปเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็ กลับจากอาบน้ำมาแล้วนะครับตอนนี้เราเดินทางไปหาแม่แป้นของเรานะครับผมอากาศก็วันนี้ร้อนแจ่มใสอบอุ่นมากนะครับไม่หนาวเท่าไหร่นะช่วงเช้าก็เย็นนะครับอากาศเย็นอยู่นะครับ นี่ครับเราอยู่หลังไพออสนะครับตอนนี้นะครับ นี่ไงครับไพออสของเรานะครับ โอ้โหนะเจอสุดหล่อพายน้อยนะครับ พายน้อยงายาว ดูฮะ เท่มากเลยนะ นี่ฮะ จะเป็นที่อยู่ของเขานะครับพลายน้อยนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านของควานนะครับผม ก็มีพลายโชคดีนะครับผมเห็นไหมฮะวางเดินทางนะครับพี่ออสของเราคันนะครับผม คัน นี่ครับเป็นต้นไม้ที่โค้งนะครับผมโค้ง พอดีกับ หลังพลายออสนะครับผม นี่ฮะเราก็ให้ออสคันเนื้อคันตัวหน่อยนะครับผม จะได้สบายเนื้อสบายตัวนะครับ นี่มีการ หมุนตัวด้วยนะครับผมนี่นะครับ ดูครับ ยกขานะครับผม เพื่อให้ ได้หลังข้างหลังบ้างนะครับนี่ ดูดิครับ ชอบครับชอบ นี่ฮะ เหนียวสก้อมมาด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปกินหญ้ากับแม่แป้นของเราด้วยนะครับผม นี่ คันนะครับออสคันนะครับผม เป็นต้นไม้ที่โค้งครับพอดีกับหลังพลายออสเลยนะครับความสูงได้เลยนะครับ นี่ฮะ คันนะครับคัน บางทีคันต้องอาบน้ำนะครับถ้าไม่อาบน้ำผิวก็จะถลอกนะครับในการคันแบบนี้นะครับผม ทำให้ผิวเขาถลอกได้นะครับ <coughs> อันนี้เขาจะอาบน้ำเปียกแล้วก็จะลื่นหน่อยนะผิวหนังจะลื่นนะครับ ไป ออดไป ไปลูก ไป พอแล้วนะครับผม อ่ะ โซ่ขึ้นมา จับโซ่ด้วย โซ่ดิ จับโซ่ขึ้นบนด้วย โซ่บน ดีๆ บนดีๆ ขึ้นไป บน นี่ เก็บโซ่เองได้นะ เห็นไหม เร็ว สุดหล่อ ไป มา เร็ว ไป นั่น แม่แป้นอยู่ข้างบนรอแล้วนะครับ เสียงเมื่อกี้นะครับผม เร็ว เดี๋ยวจะไปหาพูนทรัพย์กันหน่อยนะครับทุกคน FC ทุกท่านนะครับผม นี่ แป้นเรารอแล้วนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากนะครับ อบอุ่นนะครับผม นะ อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ ดื่มน้ำเปล่าออส นี่ฮะ ดื่มน้ำอยู่นะครับผม โอ้โห น้ำแม่สาเมื่อกี้ไม่กินไม่อิ่มนะครับ อิ่มตรงนี้ต่อนะครับผม อันนี้จะเป็นน้ำที่เรากรองจากข้างบนนะครับ แท้งนะครับผม จะมีความสะอาดมากกว่านะครับ แล้วก็อร่อยนะครับ สงสัยออสชอบกินตรงนี้นะครับซะมากกว่านะครับผม โอ้ นานมากเลยนะ กรองนะครับผม จะเป็นน้ำที่อร่อยนะครับ ตรงนี้ เป็นน้ำจากท่อนะครับผม จากข้างบนนะครับ เป็นน้ำแท้งนะครับ ช้างทุกเชือกก็จะชอบกินตรงนี้ซะมากกว่าน้ำแม่สานะครับผม นี่นะฮะ อ่ะ พอยังออส พอยัง เห็นแป้นรอละ ไป มาเนี่ย เร็ว ถอยไหมออส ถอย เนี่ย คุณหมอนะครับ สวัสดีครับ คุณหมอครับ สวัสดีครับ <laughs> หมอตุ๊กของเรานะครับผม ออกเร็วนะมาไปกินหญ้าด้วยแป้นหน่อยไป จับดิ ไป จับดิ แหนมา เร็วจับดิ นี่นะครับหอบหญ้าเก่งไหมครับผม ยอดเลยนะครับไปเร็ว ไปฝั่งนู้น ไป ไป นี่นะครับเดี๋ยวไปกินหญ้ากับแม่แป้นนะครับผม กินหญ้าข้างบนนู้นนะครับ เร็ว ขึ้นมา อันนี้มาเร็ว มาแป้นออด โอ้ยเรียกชื่อผิด ออดมาเร็ว แป้นหิวยัง แป้นจ๋า หิวยังลูก ฮะหิวยังลูก หิวแล้วเหรอ อ๋อ หิวมากเลยเหรอแป้น โอ้โห ออดมาเร็ว แบ่งให้น้องกินด้วยลูกไป ไปมดเบนหัวไป เบน เบนดิเบน ถอยออดถอย หมุนตัวลูกหมุนตัว ถอยถอยไป ถอย ออดถอยอ้าว อ้าวแป้นไม่ได้ยาเลยนะออด ออดบังหมดเลยนะ เบนเนี่ยออดเบนไหม <coughs> เอาหัวมาดิลูก มาดิลูกเรามีต้นกล้วยด้วยนะครับฝั่งนู้นนะครับมาถอยมา ออดถอยมา ออดถอย ถอยลูกถอย นี่สวัสดีจ้าแป้นสวัสดีจ้าคนสวย สวัสดีจ้ายัง สวัสดีจ้า FC ด้วยลูกสวัสดีค่ะ สบายดีไหมลูกสบายดีไหม สบายดีนะ โอ้โหนะครับโอเคนะตอนนี้เรา ก็ได้พา ออสกับแม่แป้นนะครับได้กินหญ้าด้วยกันนะครับแล้วเราจะมีของแถมด้วยต้นกล้วยนะครับผม นี่นะครับต้นกล้วยเราก็จะให้กินด้วยกับหญ้านะครับก็จะเป็น อะไรที่อร่อยมากนะครับผม ต้นกล้วยก็เวลาช้างหิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แทนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะผูกให้กินด้วยกันตรงนี้เลยนะครับวันนี้ โอ้สวัสดีจ้าแป้นสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวยสวัสดีครับ สบายดีไหมลูก โอ้ออดให้กินบ้างเนี่ยออดไม่ให้กินหรอแป้น โอ้ออดไม่ให้กินนะครับ แป้นหิวอะลูก ไม่เป็นไรนะออดเอ้ย ออดวางเอาลูกถอย มาผูกกันออดถอย ออดถอยลูก วางออดวางลงกินด้วยกันออดดิ เอา อ๊อดสวัสดี FC ลูกสวัสดีครับก่อนอ๊อดสวัสดีครับ FC ด้วยอ๊อดสวัสดีครับยังลูก อ๊อดสวัสดีครับก่อนแป้งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่นะครับสองพี่น้องก็ได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผม ก็ให้มากินหญ้าด้วยกันนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ ผม ก็ต้องบอกเลยว่าสบายดีนะครับ ผมนี่นะครับ เราก็มาอยู่กับแม่แป้นที่สาวสวยเสียงหวานของเราแป้นสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีจ้ากันเร็ว แป้นสบายดีไหมลูก สบายดีนะ อ๋อหิวยัง หิวแล้วลูก ฮะ กินต้นกล้วยไหม กินเหรอ อ๋อออสให้กินแล้วนะอย่าน้อยใจนะลูกนะ ฮะ กินด้วยกันนะลูกนะ จ้าโอเคนะครับเราจะเอาต้นกล้วยครับมาให้เขากินด้วยกันเลยนะครับผม อย่าแย่งกัน เอาแป้นไป เราก็จะตัดต้นกล้วยฮะให้พอดีคำนะครับผม เรามีอีกต้นหนึ่งนะครับผมอ่ะแป้นอร่อยไหมลูก อร่อยไหม แป้น อร่อยเหรอคะ โอ้อร่อยนะหิวน้ำหรือยังหิวยัง หิวน้ำเหรองั้นกินต้นกล้วยไปก่อนนะ จ้า ต้นนี้ต้นใหญ่มาก มีดเราเล็กนะครับเลยตัดไม่ได้เอามีดใหญ่มา วันนี้ไม่มีรางวัลให้มีต้นกล้วยอย่างเดียว ไป โอ้โห โอเคนะครับ วันนี้เราก็มีรางวัลให้ด้วยนะ คือต้นกล้วยนะครับสองต้นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็กินกับหญ้านะครับผมกินพร้อมๆกันก็จะอร่อยนะครับ เหมือนกินบุฟเฟ่ต์ไปหน่อยนะ โอ้โห ถ้าดีก็คงถ้ามีกล้วยอ้อยนะคงจะดีนะครับ กองไว้ข้างหน้าอีกทีหนึ่ง ผลไม้สุกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ กินแค่นี้ก็ดีใจนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ ผมต้นกล้วยหญ้านะครับ ผมก็จะเป็นอาหารที่ อาหารหลักคือหญ้านะครับต้นกล้วย ก็กินได้นะครับอาหารหลักเหมือนกันนะครับ ที่หาง่าย กล้วยก็ยากหน่อย เพราะว่าหน่วยออกช้ามากนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้วยป่านะครับ ที่เราตัดข้างบนนู้นที่เดิมนะครับผม แป้นอร่อยไหมลูกนะอร่อยไหม ฮะแป้น อร่อยเหรอคะโอ้ กระเด็นเลย โอ้โห ต้นกล้วยน้ำเยอะมากนะครับผม อากาศร้อนๆนะหน้าร้อนนี่คงกินอร่อยนะ อย่างเช่นช้างตกมันอะไรพวกนี้ก็จะกินต้นกล้วยนะครับ ก็ทำให้อิ่มเร็วนะครับ เพราะว่าน้ำเยอะนะครับผม สารอาหารจะมีน้อยนะครับ แต่ได้น้ำครับช้างอิ่มเร็วนะครับ เพราะว่ามีน้ำเยอะนะครับผมนี่นะฮะ bye bye FC ด้วย bye bye ค่ะ bye bye คนสวย bye bye เร็ว ลงบนลงสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ โอ้โหสุดหล่อสวยนะ ออดบนลูก ออดจ้าบน พวง บน bye bye FC หน่อยลูก แหละ อ่ะแป้น bye bye FC ด้วยลูกแป้น bye bye หน่อย ครับสวัสดีนะครับ ก็ วันนี้เราก็พา เขามากินหญ้าด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันนะครับกดไลค์กันด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็ทุกวันนี้เราก็สบายดีนะครับ ก็ดูแลเขาอาหารการกินนะครับผม เนาะแป้นเนาะ แป้นสบายดีไหมลูก ฮะแป้น สบายดีนะ โอ้แป้นไม่ได้เจ็บไม่ป่วยนะลูกนะ โอ้เหมือนเดิมนะ สบายดีนะ จ้าโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายแป้นบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายปีใหม่เร็ว บ๊ายบายครับผม โอ้โห วันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็พาอ๊อดกับแม่แป้นเรามากินหญ้าด้วยกันนะครับผม ดูนะครับผม ก็ฝากติดตามกันด้วย กดไลค์กันด้วยนะครับผม ก็จะพยายามลงคลิปทุกวันนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ